NinNai Channel
ดีอาวันนี้เราอยู่กับยอดนีนาจาแน่
ดีค่ะวันนี้เราอยู่กับช่อง นินนาย Channel วันนี้เราจะมารีวิว
วันนี้เรามารีวิว การย้อนปัน
การ์ดดิน
ดราก้อนบอลนะคะ นี่ อันนี้หน้ากล่องของเราที่เราจะรีวิว เป็นกล่องกระดาษนะคะเป็น
เฮ้ยแล้วมันยังมีดาว
การ์ดดราก้อนบอลใช่ใช่มีดาวข้างล่างด้วย เดี๋ยวเราดูข้างหลังก่อนนะคะ
นี่
นี่รูปข้างหลังจะเป็นรูปนี้นะคะด้าน
ไอ้ตัวนี้มันไม่มีอมอ่ะ
ใช่เขาไม่มีผมไง แล้วก็ด้านข้างกล่องนะคะ ส่วนอีกข้างหนึ่งเป็นแบบนี้นะคะตัวการ์ดแบบนี้
มันน่าจะเป็นวิบวับ
กล่องแบบนี้สวยมากๆเลยนะคะ
เดี๋ยวอีเจ้านายแกะเลยนะ
ทุกคนมันน่าจะเป็นวิบวับเหมือนไออันนั้นอะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยเริ่มเห็นแล้วเฮ้ยเขามีตอนหน้ามาเลยให้ เฮ้ยเฮ้ยตอนนั้นสวยมากๆ แกะแกะแกะ มาเป็นบึดเลยอุ้ย
ไหนให้เพื่อนๆดูหน่อยเป็นปึกแบบไหน
มันไม่เลือนอุ้ยมันเลือนแสนเหมือน
นี่ได้มาเป็นปึกหนาเท่านี้เลยนะอ้าวเดี๋ยวให้พี่นาย
อันไหนไม่รู้ดิ ทุกคนมันเลือนแสนด้วยหนึ่ง
เรียงให้ อุ้ยแต่ละตัวเท่ๆทั้งนั้นเลยเอา
มันเรือนแสน ทุกคนดูดิมันเรือนแสนเหมือนไอ
นี่เอานี่ไงเราเรียงดิเพื่อนๆจะได้ดูว่าได้กี่ใบ
หนึ่ง พี่เนนมี
ทุกคนพี่นินมีฝ่ายหน้าที่นับ
เฮ้ย กล่องตัวนี้เหมือนด้านหน้าตัวนี้เลย
เหมือนกันเลยเอาเดี๋ยวเราเรียงให้เพื่อนๆดูก่อนนะ
ตามูไล
เราเรียงกันก่อน
ตัวนี้มันชื่อว่าตามูไล
ครับครับซามูไร
อุ้ยตัวนี้มันคือแปลว่ารวมแก๊นน่ะ
อะไรนะ
ตัวนี้มันรวมแก๊น
หนมแก๊งเหรอ
แก๊นสาว
แก๊งสาวๆ
1 2 3 4 5
เฮ้ยเจนนี่ตึ เจอ
ไม่ใช่เซนิสึอันนี้เป็นดราก้อนบอล
7 8
ที่นายจะชื่อว่าเจนนี่ตึ
11 12 13 14
เพราะมันสีเหลือง
15 5
เดี๋ยวเราเรียงให้เพื่อนๆดูก่อนเพื่อนๆ
5 16 17
กล่องนี้เยอะมากจนแบบจะเรียงไม่ได้เลย
พี่นินนับไม่ถูกเลยนะทุกคน
หลายตัวมาก
1 2 3 4
เดี๋ยวเราเรียงให้เพื่อนๆดูก่อน
5 6 7 8
ตัวนี้เอาไว้ตัวนี้
ว้าว
โอ้ย
9 10
อันนี้ซ้อนกัน
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18
นี่นะอาหลัดจะเรียน
นี่นะคะ
9 20
มา
หลายตัว
21 22
เริ่ม
เลย
23
เดี๋ยวนะดูนะห
ทุกคนูมี
เพื่อนๆดูนะ
23 ใบ
เยอะมาก
คะ แล้วก็ตัวการ์ดเนี่ยจะเป็นแบบเรืองแสงวิบวับวิบวับวิบวับด้วยนะคะ
ทุกคนฟังนะ
อย่าลืมติด
นี่
ทุกคนมี
ยังค่ะ
23 ใบ
ไหนพี่นายนับให้เพื่อนๆดูก่อนเอาวางก่อน
1 2 3 4 5 6 7 8
เดี๋ยวพี่นินนับให้
โหตัวนี้ก็เท่
1
ดูนะ
มากเลยอ่ะ 1 2 3 4 5 6
2 3 4 5 6 7 8 9 10
7 8 9 10 11 12 13 14 15
23 ใบ
หลายตัวมาก
16 17 18 19 20 21 22 23ใบตัวนี้นี่เพื่อนๆเท่มาก
พี่นินบอกแล้ว ทุกคนไม่ใช่ 23 ใบ
โอ้
เฮ้ยตัวนี้ก็
24
24 ตัวไหนเท่มากมากดูดิแบบ
เออุตัว
5 6
นี่เจ้านายปล่อย
เลย
7 8 9
พลังได้ด้วย
ตัวนี้ก็ปล่อยอะไรตัวนี้ก็ปล่อยอะไรได้
นี่ ตัวนี้ก็ปล่อยพลังได้อู้ตัวนี้มีกี่ดาวเนี่ย
เฮ้ย
วู้เขาเก็บตัวนี้ได้กี่ดาวเนี่ยเพื่อน
ทุกคน
อุ้ยตัวนี้หลายดาว
ทำไมมัน
ๆตัวนี้กี่ดาวพี่นาย
หลายดาว
หลายดาวเหรอ
ทุกคนมันมีกระดาษกรรไกรค้อนด้วยนะ
สวยมากๆเลย ใช่มีแบบถ้าเราจะแข่งเป็นแต้มอย่างนี้ก็ได้เราเล่นเป็นแต้มหรือเราเล่นเป็นกระดาษกับค้อนอย่างนี้ก็ได้สวยมากๆเลยแล้วก็การ์ด
อันนี้กรรไกร
แต่ว่ารุ่นนี้เราจะมาเป่ายิ่งจุ่มอ่ะไอ้ตู
ในซองเนี้ยเยอะๆมากเลย ครับ สำหรับคลิปนี้นะคะเราเป็นการรีวิวการ์ดดราก้อนบอล
อย่าลืมกด subscribe
Z นะคะบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกด subscribe กดติดตามช่อง NinNai Channel บ๊ายบาย
บาย